ภาษาล้านนาวันละกำสองกำวันนี้จะเสนอคำว่าโบราณนะครับ ที่มาที่ไปโบราณนะมันเป็นอย่างไรนะครับอ่า เฮาอู้ถึงเก๊าเหง้าของบาลีเลยนะครับ คำบาลีเปิ้นเขียนว่าอย่างนี้นะครับมา โป โปโปโปลนะนะครับมา เนี่ยนี่คำโบราณ เก๊าเหง้าเปิ้นเขียนอย่างนี้นะครับมาทีนี้ ทีนี้มา หลังจากนั้นมาก็มันจะมาเป็นภาษาล้านนานะครับ อ่าโปนะครับโปลานะนะครับมา ก็ ภาษาล้านนามันมีหลายถิ่นนะครับหลายป๊อกนะครับ เพราะนั่นก็ต่างคนก็ต่างเขียนออกมาแปลงออกมาเป็นภาษาล้านนานะครับบางที่พวกก็เขียนว่า อ่าโปนี่มันเป็นเป็นโบนะครับอ่า เป็นโบ โบ โบลนะนี่ก็มีนะครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่าโบลนะนะครับ โบลนะนะครับมา หรืออาจจะเป็น อ่า โบ โบลันนะครับโบลันนะ อ่าโบลันนะโบลันนี่ก็มีนะครับโบลนะ โบราณะอันนี้ก็คล้ายๆคล้ายๆกับโบราณะทางบนนะโปลนะนะครับมา มาเป็นโบราณะโบราณนะครับโบราณ โบราณนะครับโบราณ โบราณอ่าโบราณนะครับอ่าลาน ตัวเป็นมันมันเป็นภาษาล้านนาแล้วนะครับอันนี้อันนี้ภาษาล้านนา โบราณอันอันบนนี่มันเป็นภาษาบาลีนะครับเก้าเงาบาลีมันเขียนอย่างนี้นะครับ โบราณนะครับบางบางที่พวกก็เขียนบัวลานนะครับบัว อ่าก็แผงมาเป็นบัวลานนะครับโบราณ อ่าทีนี้ก็พายจะเขียนอย่างใดก็ เฮาบอกว่ากันแล้วนะครับมา โปละนะนะครับมาทีนี้มันก็จะมาเป็น โบละนะนะครับโบละนะ พายจะเขียนโปละนะก็เหมือน เก้าเก้าเงาโปละนะนะครับโป อ่าเก้าเงาบนนะครับโปละนะนะครับ พายจะมาเขียนเป็นอ่า อ่า แผงมาเป็นโบ โบ โบลาโบราณะนะครับโบราณะ อืมก็ก็สุดแล้วแต่ได้นะครับมาก็สุดแล้วแต่โบราณโบราณนะครับโบราณ โบราณนะครับโบราณ อ่าก็สุดแล้วแต่นะครับมา อันนี้ตัวก็คือ ตัวนี้นะครับโบราณนะโบราณอ่า แถมตัวแล้วครับแถมตัวบัวลานนะครับบัวลาน อ่าบัวลานนะครับบัวลาน ครับอืม ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ แผงออกมาไปจาก โปละนะนะครับโปละนะนะครับโปละนะนะครับ โปละนะนะก็มาเขียนเป็นโบละนะนะครับโบละนะโบลันโบราณบัวลานนะครับอ่ะ ทีนี้ไผ่จะเขียนแบบใดก็พิจารณานะครับเพราะว่าล้านนานั้นมันมีหลายปอกนะครับหลายถิ่นนะครับ เพราะนั้นเราก็ เราก็บอกว่ากันนะครับว่ามันจะผิดจะถูกกันนะครับ